ใหญ่ฝันดีประกาศข่าวดีลูกสาวจินนี่ คลอดหลานสาวทายาทคนแรกของตระกูลแล้ว ก่อนหน้านี้จินนี่ จุฑาภักดิ์ลูกสาวทายาทของใหญ่ฝันดี ได้สละโสดถูกขอแต่งงานแล้ว ก่อนควงแฟนหนุ่มวิวาหวานสุดเรียบง่ายแต่อบอุ่น ในเวลาต่อมาใหญ่ฝันดีประกาศข่าวดีลูกสาวตั้งท้องจินนี่น้อย สมาชิกใหม่ของครอบครัว โดยใหญ่ฝันดีได้โพสต์ข้อความว่า ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ จินนี่น้อย ขอบคุณพี่ๆที่มาแสดงความยินดีกับน้องจินครับ ท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมาย ล่าสุดนั้นใหญ่ฝันดีก็ประกาศข่าวดีอีกครั้ง หลังจากลูกสาวจินนี่คลอดหลานสาวทายาทคนแรกของตระกูล ได้โพสต์ข้อความว่าเจอกันแล้วหลานกงกง อาม่าอาแปน เสียงแจ๋วมากๆ น้ำหนักสบายๆ 3,335 กรัม เสียงดังฟังชัด 180 เดซิเบล ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย